มีข่าวดีมาบอกสวัสดีครับกันกระถาวรน,นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนมีนาคมนะครับชาวดีไอคอนครุปทุกท่านและเนื่องจากเดือนนี้ครับเราได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่นั่นก็คือบูมโกโก้โกเวลเราจะเปิดรับผู้ก่อตั้งร่วมหรือว่าโฟลเดอร์สำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะครับและสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับนั่นก็คือกำไรเพิ่มเติมอีกชิ้นละ5บาทครับ ทุกทุกชิ้นที่บูมโกโก้ได้ถูกจัดจำหน่ายออกไปนับตั้งแต่ชิ้นแรกสาหรับคนที่ต้องการเป็นโฟลเดอร์นะครับเปิดบินเพียงแค่700ชิ้นเท่านั้นและคนที่เป็นดีลเลอร์อยู่แล้วเปิดบินเพียงแค่400ชิ้นเท่านั้นครับหมดแค่ okay, วันที่31มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับต้องขอย้ำแล้วก็ดอกจันอีกหนึ่งครั้งครับว่าสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับก,ก็คือกำไรเพิ่มเติมอีกถึงชิ้นละ5บาท ของทุกๆชิ้นครับที่บุมโกโก้ได้ถูกจัดจำหน่ายออกไปและที่สำคัญได้ในทุกๆปีและได้ตลอดไปด้วยและสิ่งที่คุณจะต้องทำก็เพียงแค่ซื้อบุมโกโก้ครับในระบบเพียงแค่ปีละ1ชิ้นเป็นอย่างต่ำเท่านั้นเองคุณก็จะได้กำไรเพิ่มเติมในส่วนนี้ไปด้วยและย้ำอีกหนึ่งครั้งครับสุดท้ายแล้วบทเขตวันที่31มีนาคมนี้เท่านั้นเอามาเป็นโฟลเดอร์ร่วมกันนะครับแล้วขอต้อนรับเข้าสู่ดิไอคอนครูครับข่าวดี